สวัสดีค่ะพลอยพี่น,อน้องเราก็ทันผู้ชมทุกท่านเมื่อนี้นะคะตุ๊กตากับสิบห้าพลอยพี่น้องมาเที่ยวงานอยู่ใกล้ๆแถวบา้านนะะี่ตุ๊กตาเนี่ยค่ะอยู่ห่างดาชเวเมื่อนี้งานล้าหม่องพ่อแม่พี่น,อน้องเออแจ็คสิไปบองไดแน่เนาะคะ่ะโอเคนอะนเดินตุ๊กตาสิบห้าท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศงานนะคะข้าวไก่สิปิดแล้วท่านผู้ชมค่อยมาซาเพราะว่าไปงานอันไปงานทางอื่นอยู่ไปงานมาสเตอร์ทรัค โอเคค่ะเดี๋ยวชิพายห้เบิร์กบรรยากาศรอบๆน้ำห oh, <the> <laughs> ัวซีหัวซี่ปอันนี้แดด่องแดดไม่ค่อยสว่างนะคะ The horses poop <laughs> horse poo. ประสันพันวะ okay, โอเคค่ะ oh, <please. S 1> อันนี้ก็คืออยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริการัฐเพนซิลเวเนียนะคะ <Okay. S 1> จะเป็นชนบทบ้านนอกอเมริกานะคะ แถวนี้จะเป็นแบบฟาร์มมิสฟาร์มิสฟาร์มอยู่เยอะแถวหมู่บ้านตุ๊กตานี่เองนะคะ Yes ลูกแกไ่ๆลูกโป้งงานเขาจะปิดแล้วนะคะนี่ก็เกือบกี่โมงแล้วเนี่ยห้าโมงฝ่าแล้วเขามีของขายมีมิวสิกโอ้ย อเราก็ไปโน่นค่ะไปนิวเจอร์ซีโน่นโอ้ยโอ้ลูกจนเขาจะปิดงานแล้วโอ้ดีแฮบบาร์บีคิวแฮบฟู้ดหลายอย่างหลายแนว w i บิ๊กด็อก โดสเปอเป็นงานคาร์โชนะคะโอ้เยี่ยเป็นงานคาร์โชนะคะตุ๊กตาก็มาไม่ทันู้แบสติลีนท์ซาเซนดูสิคะมีมีแต่รถคันสวยๆเลยนะคะว้าวดูสิคะเป็นคาร์โช โอ้ยอยู่ใกล้บ้านทุกตาน,นี่เอง<ป> uh huh. เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรบอบๆด้วยนะคะตรงนั้นก็เป็นห้างดัชเวยนะคะรถม้าก,ก็จอดเต็มเลยคนหมดแล้วนะคะก็ไม่หมดเท่าไหร่ว้าวเลสโกซีมีแต่รถคันสวยๆเลยนะคะ <laughs> ลูกชายเห็นรถแดงบอกว่าอะไรได้ไรใช่ปโหมีตลรถคันสวยเลยนะคะโอ้ย oh, คนรวยมีตลรถคันน้ำเงางนะะเนาะว้า wow. ว ไม่ดูสิคะนรถมีแต่คันสวยๆเลย Yes Wow Oh man That's a nice color too Oh yeah That's That's my favorite truck คอยตื่นเต้นกับรถหลยพ่อพี่น้องโอ้ oh, มีต่คันงามอยู่ไรเดีสคาร์เรดอรบรูดอนทัเชตว้าวอ่าฮะ e e they have something sweet in there too อ uh ่าฮะ Do you really want this? Yes oh s, <It> s, <S e we canYes <so nice. S 1> อโ,อโอ้มีตรถขับมังงามกับท่านผู้ชมค่ะดูส,สิว้าวเบืองนะคะมีตะขัดนำงามกระอ่อนซ่อนไหลขับโมบเฮอะไรใช่โอเค นี่แต่อดลูกไส้ข่อยตื่นเต้นไรล, <is> ลูกข่อยดีใจโชคดีนะคะที่คนแบบว่าเหลือน้อยแล้วเราก็โนนอคริเยนาเลสคาโมเปียเฟิร์สลูกสาวชอบรถสีขาวนี่เพราะว่าลูกข่อยชอบข่อยกับบื้หูยี่ห้อนะโอเคอยู่ไกลอยู่ไรดสวันคริสเยน่า โอ้ยวัดวัดแนมอับดัค่ะฮะมาแตงโอ้ยไปไปขึ้นลูกขึ้นสเตนโอเว e ดคเชื่อนะอะไรช่ะลูกสาว่อยมักขันนี้ because we can go over there we have to have wow yes โอ้ยฝั่งนู้นมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าสัตว์โอ้โหมีแต่คันสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะข่ันยญ้าไปหอดพุนค่ะเดี๋ยวสิฝ้าวไทยฝ้าวเพราะว่าลูกไส้บอกอยากทายลูกกับรถน้ำว้าวว้าวว大自然น a t u r ทูคริสเตียนะคโมยอะไรใช่ on, like, <little> บางคันเขาก็ขับไปแล้วนะคะ To look, oh, nice car. You guys want to get on this one, the red one? Uh -huh. I don't know. Wow, I got much. I like that one too. Three, four, two, four, slow. Nobody there. มาดิสว <laughs> mm. wow. mm ันแฮปปี้นอเฮียนีว่าชื่มาดิสค่ะอืมว้าวมีเตคันสวยๆเลยนะคะอุ้ยท่านผู้ชมค่ะว้าวดูมีเตคันสวยๆเลย ว่าด uh ิจ huh. ัตเซคุณเชียน a N Wow มีแต่คันสวยๆเลยนะคะบางคันก็ไปแล้วนะคะ Come on, come over here. We have... Oh you w a n t to do it Okay I'll take you want to take picture with that Okay คลิปวิดีโอนี้ตุ๊กตาขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะลูกชายอยากจะถ่ายรูปกับรูปนะคะกับรถนะคะ ยังไงทุกตาขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาโอเคไอไอแววขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ